ด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาจากซีรีส์เรื่องอะไรคะเนี่ย
ลูกพีชทานสดครับผม
ลูกพีชทานสดครับ
แนะนำตัวแล้วก็บทบาทในเรื่องนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกีนิวัฒน์นั่งนวลนะครับรับบทเป็นสะสมครับผม
สวัสดีครับผมคือเพื่อนมีสระอีนะครับรับบทเป็นโปครับ
สวัสดีครับ ผมวินธนพลนะครับ รับบทเป็นมีนครับ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มพนุรัตน์นะครับ รับบทเป็นอินครับ
ครับผม
เรื่องราวนี้เนี่ยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องราวนี้เกี่ยวกับอะไร
ครับเรื่องราวนี้ก็เกี่ยวกับ Account Account หนึ่งนะครับที่เขาเป็น Account ในตำนานนะครับที่เขาได้ชื่อ
อ่า
Account ว่า Peach Lover นะครับ ซึ่งเขาหายไป และอยู่ดีเขาก็กลับมาเพื่อจะเปิดรับสมัครคู่ขาคนใหม่ซึ่งเขาเรียกคู่ขาเขาว่าลูกพีชครับแล้วก็ได้มาเจอกับจาโปนะครับซึ่งเขาเป็นแฟนคลับตัวยง
ใช่ฮะ ตัวยงของเขาครับ
เออ
อ่า
ซึ่งเขาเปิดรับสมัครแล้วก็นั่นแหละครับกรอกใบสมัครเข้าไปจนได้รับเลือกเข้าไปเป็นลูกทีมคนใหม่ของเขา
อืม
เขาก็ได้ไปทำหน้ากากของสะสมเขาหลุด
อ่า
ใช่แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปติดตามในซีรีส์ของเราได้นะครับ
พูดถึง character ของแต่ละคนเนี่ยค่ะว่าบทบาทตัวเองเป็นยังไง
ครับก็ character ของตัวสะสมนะครับก็จะเป็นคนที่เป็นดาราครับดาราที่เบอร์เบอร์ใหญ่เลยของประเทศ แล้วก็มี พ่อแม่ที่บ้านรวยมากใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าเขาก็จะมีปมเรื่องพ่อแม่เขาไม่ค่อยสนใจครับพ่อแม่เขาจะสนใจแต่เรื่องเงิน
อืม
เขาเลย หันมาที่จะทำ account ขึ้นมาเพื่อเป็นที่ปลอบโยนจิตใจของเขา
ใช่ ซึ่งตัวโปเองก็เป็นนักวาดปกนิยายนะครับนิยายวายก็คือตัวโปเองก็เป็นถ้าพูดตรงๆคือเป็นคนแซ่บ
เออ
อ่าแต่เขาก็จะมีเรื่องราวมีปมของเขาว่าทำไมเขาถึงมาชื่นชอบเขานี้ คือมันเปรียบเสมือนเป็นที่ปลอดภัย safe zone ของเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ว่าทำไมเขาถึงมาเป็นของเขาครับผม
ครับ แล้วก็มีนนะครับก็เป็นเพื่อนของคุณจโปนั่นเองนะครับ ก็เอ่อด้วยความที่เป็นเพื่อนกันแล้วผมเปิดร้านกาแฟไงบ้านใหญ่มากนะครับร้านกาแฟใหญ่มาก
อ่า
ก็เขาอยากจะจัดนิทรรศการ จริง ๆเขาไว้บังหน้าแหละเอาไว้หมกหมกคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีอะไรเขาก็ปรึกษาอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนที่ดี
เออหมกคนเออ อืม ไม่ได้ดีนะ
ใช่ใส่ใจกับทุกๆเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็สำหรับอินก็เป็นบริการของคุณสะสมครับ
เออ
ก็เป็นบริการคู่เคียงกายของคุณสะสมไปไหนไปกันครับ แล้วก็ รอรอคุณสะสมกับคุณโปนี่แหละครับทำภารกิจก็เลย ไปร้านกาแฟ
เออแล้วก็ได้พบรักกัน หรือเปล่า
ต้องตามดู
ต้องตามไปดูอืม
อ่า
หลังจากที่พวกเราก็ได้ on air ไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เอาอะไรไปแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่แบบ
โอ้ feedback ก็คือกระแสตอบรับดีมากนะก็คือขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบชื่นชอบในผลงานของเราแล้วก็รวมถึงความแซ่บของสาม
เออ เออ
เอ็ม ซี ด้วย
เออ
แต่เอ่อเหนืออื่นสิ่งใดเนี่ยก็คือของเราจะมีแบบก่อนจบทุก episode นะครับเราจะมีเขาเรียกว่านักจิตวิทยา มีคำสอนอย่างเงี้ยครับให้ทุกคนได้ความรู้ทุกคนก็จะชอบตรงนี้ด้วยว่าเขาดูซีรีส์ของเราเนี่ยเขาได้อะไรจาก อี พี นั้นๆเนี่ยครับ
อืมพูดถึงผลงานที่ออกมาเขาก็มีการวิจารณ์อย่างเชิงว่า ทำไมถึงเลือกทำในบทบาทของ แฮกเกอร์เออเราได้รู้จุดประสงค์ของเขาทำไหมคะคุณจ้า
ก็คือเราจะโชว์สะท้อนเห็นของเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่ทำไมเขาถึงเลือกทำสิ่งนี้ เพราะว่ามนุษย์คนเราเนี่ยครับคือต้องบอกก่อนว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับการที่คนเรามีอารมณ์
อืม
ทางเซ็กอะไรพวกเนี้ยครับมันคือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
เออ
ที่เราอยากจะตีแผ่ตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนอย่างเงี้ย
อืม
เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำนะครับแต่ว่าทุกคนมีเรื่องราวของในชีวิตไม่เหมือนกัน แล้วก็อยากให้ดูว่าทำไมคนคนหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนี้มีเหตุผลของเขาอยู่
อืม
ใช่
สำหรับการแสดงค่ะเราหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าเราจะได้รับบทในแบบนี้ ที่เป็นยังไงบ้างคะต้องไปเรียนรู้หนักแค่ไหน หนักแค่ไหนด้วยนะใช้คำนี้นะ
เรา โห จริงๆเราเวิร์กช็อปกันหนักมากนะก่อนที่เราจะออกไป
ใช่ฮะ
on air เรามีการเวิร์กช็อปกันหนักมาก เวลาออกกองเราก็เลยไม่ไม่ราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราตอนเขาเรียกว่าอะไรนะตอน
อ่า ตอนเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปอะเราเวิร์กช็อปกันหนักมาก
ใช่
เวิร์กช็อปจนเรารู้สึกว่าสนิทใจกันแล้ว คือเวลาถ่ายสิ่งที่มันต้อง ดูดูอันตรายเราได้รู้สึกว่าปลอดภัยเราก็เลยแบบ ไปเต็มที่ไปตัวละครนั้นเต็มที่
ถ่ายในสิ่งที่อันตรายคือเล่นกับมีดกับปืนเหรอคะเรื่องอะไร
อาจจะเป็นซีนในกับใจ
เล่นกับใจว่ะ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าเราก็ถือว่าโอเคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือจริงๆเราคุยกันตลอดคุยกันตลอด่ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นผู้กำกับหรือพี่ชีวินก็จะคุยกันตลอดครับ
ใช
ไม่พูดเลย
คือที่เราบอกไปก็คือเราเวิร์กช็อปกันหนักมากครับเราจะพูดถึงเรื่อง เอ็น ซี เนี่ยครับว่าเราทำยังไงอะไรกันคือเราได้มีการตกลงก่อนหน้าก่อนถ่ายทำแล้วว่า เราเขาโอเคประมาณไหน เราโอเคประมาณไหนผู้กำกับโอเคไหมอย่างเงี้ยเราก็มีการคุยกันมันเลยทำให้ฉากที่ทุกคนเห็นออกมามันคือความสมัครใจของพวกเราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับในการทำตัวของเรา
อืม จากความหนักหน่วงค่ะผู้ผู้ที่แสดงและผู้ที่เคยรับชมมามันถือว่าหนักเลเวลไหนถ้าเต็มสิบ
โอ้ คิดว่าหนัก
โอ้ยแต่มันตอบได้นะ
คิดว่าหนักสุดเท่าที่ภูมิเคยแสดงบทบาทละครซีรีส์มาเนี่ย
หนักที่สุดแล้ว
หนักที่สุดแล้วเรื่องนี้
เออ
จริงๆนี่ก็เป็นเรื่องแรกของผมนะครับผมก็คิดว่าก็ต้องหนักที่สุดแล้วแต่สำหรับผมนะครับผมมาจาก
อืม
อี พี พิเศษ
เออ
มันก็โชว์เลยยากอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าในแง่ในแง่ของการแสดงถือว่าหนัก
ในเรื่องของการแสดงคือหนักมากเพราะนี่เรื่องแรก ใช่ครับ
สองคนล่ะคะหลังจากที่ได้รับรับชม
จริงจริงๆก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแบบด้วยด้วยความที่อ่าตัวของอินนะครับก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าก็ประคับประคองกันในการในการแสดงอะไรเงี้ยถามว่าการเวิร์กช็อปหนักไหมก็จริงๆก็พอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ทางนี้ก็รับเป็นแบบเป็น boy love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเราก็รู้สึกว่ามันสามารถผ่านไปได้ด้วยการที่เราก็คุยกัน แล้วก็ด้วยพี่ชีวินเองอะครับเป็นผู้กำกับเองแล้วก็เขาก็สามารถที่จะรู้ว่าเห็นภาพมากๆเขารู้ว่าสิ่งที่เราเขาต้องการคืออะไรแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มันก็เลยพอมันเป็นการคุยกันแบบนี้เราก็เลยทำงานกันง่ายมากๆครับ
อะ
ผมผมผมรู้สึกว่าแบบมีมีพี่พี่วินคอยช่วยใช่ไหมครับมาใหม่มาก รู้สึกว่า แบบว่าประหม่าไปหมดเลย ผมไม่เคยเห็นเห็นกล้องมาก่อน ไม่เคยไม่รู้ว่าต้องพูดยังไงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้เป็นความหนักมากกว่าเป็นความท้าทายมากกว่าที่ที่ต้องเจอแต่ว่าก็ผ่าน
อื่นให้นิยามคู่เราค่ะนิยามของคู่เราเป็นความรักแบบแบบไหนคะสดใสน่ารัก puppy love
เป็นแบบ puppy love and เอ่อ
and
เขาเรียกว่า first time true love ละกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ทั้งสองคนก็มาเจอกันเป็นครั้งแรก
เป็น first time true love ครับ ที่แบบเป็นอาจจะเป็นรักแท้เป็นคู่แรกๆและคู่สุดท้าย
รักแท้ด้วย เออ ก็จะรักแล้วเราล่ะคะให้นิยามคู่เราเป็นไง
ก็พยายาม คู่ผมก็ เป็น รักสดใสหัวใจตื่นเต้นแล้วกัน
ชื่อชื่อเหมือนที่เกาหลี รักสดใสหัวใจตื่นเต้นเออกับคู่เราเหรอคะให้นิยามเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมนะครับเป็นคู่รักที่เข้าใจกัน
เข้าใจกันในในแง่ไหนคะ
แง่เลยครับ
เออเรื่องราว
Hot to Hot ครับ
Hot to hot
ก็ แค่ชื่อรู้เลย
hot อย่างเดียวเลย
คือเขาพูดเรื่องความเข้าใจไปแล้วเราก็อยากจะพูดอีกด้านหนึ่ง
ในแง่ของความรักด้านอื่นนอกจากบทบาทที่เราอาจจะเคยเห็นในด้าน เอ็น ซี ไปแล้วความรักของพวกเราจะดำเนินไปยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าความรักของคู่เรามันจะมีเกี่ยวกับปมปัญหาของแต่ละคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นของครอบครัวตัวโป๊ก็จะเป็นของครอบครัวเหมือนกันแต่ว่าสองคนนี้เราอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่า มีปมทั้งคู่แล้วมันสุดท้ายแล้วเรายังจบด้วยกันอยู่ไหม แล้วก็มีเรื่องของคนเก่าด้วยเราสองคนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะคู่กันอยู่ไหมเราจะได้เป็นลูกทีมด้วยกันอยู่ไหมก็
ขออนุญาตถามเรื่องนี้เคยมีนิยายมาก่อน
นี่ครับผม
มีแล้วอาจจะจบเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้ถูกไหม
อันนี้ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้เลย
ก็
แต่ว่าเรารู้แล้วแต่ว่าเราบอกไม่ได้
บอกไปแล้วต้องอุบไว้ก่อน
ต้องอุบไว้ก่อนด้วย เออหลังจากที่ได้ร่วมแสดงไปแล้วค่ะในระหว่างทาง มันมีสีสันยังไงบ้างสำหรับคู่เราเอง
รู้สึกว่าอยากตื่นมาออกกองเจอพี่ทุกเช้าเลย
เอาเหรอ
แล้วก็รู้สึกว่า เราสบายใจกับเขาเราอยากอยู่ด้วยอยากทำกิจกรรมร่วมกันเงี้ยใช่
ร่วมกันด้วย
ในกองถ่ายอย่างงี้เออ
เออ เขาทำให้เราสบายใจเรื่องไหนบ้าง
ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นการถามทุกหรือทำให้แบบวันไหนที่เราเจอปัญหาหนักๆมาพี่เขาก็จะแบบมาแบ่งเบาตรงนั้นออกไปได้แล้วก็คุยกันเข้าใจกันหลายอย่าง
ได้หลายอย่าง พี่
จริงๆก็ สนุกครับสนุกในกองสนุกไม่ว่าจะเป็น จากว่าจะเป็นสถานการณ์การทำให้เหมือนว่าเรามาทำงานแล้วก็สนุกกับงานไปด้วยแล้วก็ให้เวลาในการถ่ายทำใช่แล้วก็บวกกับครอบครัวเขาเข้าใจครอบครัวเขาเข้าใจครับผมเข้าใจในการคุยกันทุกเรื่องครับคุยกันทุกเรื่องแล้วก็
เรื่องเลย ตอนแรกมี อ่าเขาเรียกว่าเอ็กเอ็กแบบ กักกักไหมแบบอุ้ย ผู้ชายคนนี้ไม่ชอบเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอ
สำหรับผมเจอเขาครั้งแรกเขาก็คือ เฮ้ยเก่งตัวเรามากกว่าเพราะตอนนั้นเราไปงานมา
เออ
ไปงานมาแล้วก็แบบเฮ้ยต้องมาแบบลองเข้าฉากกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นยังไม่ได้แปรงฟันเลยแล้วก็กลัวเขาเหม็นปากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้แปรงฟันเลยนะ
เออ เออ เอ้ย
คุยกันเลยเรื่อง
ทุกเรื่องเลย
ใช่ครับคุยกันตั้งแต่แรกเลยใช่
สบายสบาย อุ๊ย มันต้องใช้ปากใช่ไหมคะซีนนั้น
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเจอกันครั้งแรกก็คือได้ลอง เอ็น ซี
love scene เลย
เจอครั้งแรก เอ็น ซี เลย
love scene เลยหนักหน่วงเลย
หนักหน่วงเลย
เป็นไงบ้างคะครั้งแรกที่ได้เจอกันแล้วก็เล่นอย่างนั้น
จริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าต้องเก่งอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาปลอดภัยเขาเขารู้ space เราแล้วก็รู้ว่ายังไง
ได้
ทำให้แบบว่าเออคนนี้แหละ
เออคนนี้แหละที่ใช่ แล้วรู้สึกยังไงไหมคะ
เลิกกักแล้วก็รักก่อน
เออคิดมาแล้วคิดมาในหัวแล้ว
คิดมานานมากเลยไม่งั้นพี่มาพูดอยู่
คุณคิดอยู่เมื่อกี้เหรอ
คิดมานานเพียง
เลิกกันเลยรักก่อนเลย สำหรับพวกเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์รักใหม่
ก็ ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่ดีมากที่แบบว่าได้ได้ทำงานร่วมกับพี่วิน
ๆอืม
ก็พี่วินก็คอยคอยสอนคอยแนะนำนะครับแรกๆมันก็หนักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแบบว่า ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่าพอมีพี่วินเข้ามาช่วยก็รู้สึกอุ่นใจ
อืมพี่วินเขามีประสบการณ์เนาะใช่ไหมคะพี่วินแนะนำน้องยังไงบ้าง
ก็จริง ๆก็แบบว่า คือด้วยความที่เขาเครียดอะครับก็จะมีบาง moment บ้างที่เครียดบางทีแบบสมองก็ช็อตอะไรเงี้ยแต่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาคุยกันมาเคลียร์กันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเดินต่อไม่ได้ เราก็ต้องแบบเหมือนกับว่าเปิดใจแล้วก็แลกเปลี่ยนกันในการที่แบบว่าพูดคุยกันแล้วก็หาทางแก้ไขไปพร้อมๆกัน
วิธีที่เราใช้บ่อยที่สุดในการละลายพฤติกรรมน้อง
ก็ อยู่ด้วยกันกอดกันอะไรเงี้ย
กอดกันด้วย
ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่แบบ
ไม่เห็นไม่ไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพถูก
ก็เหมือนกับว่าเราก็
แล้วเราทำยังไงบ้างคะ
แบบเอ้ยให้กำลังใจแบบเออ
เออ น้องหายเครียดเลยไหม
หายเลยครับ
หายเลย
ไม่ได้
หายเครียดไปเลย
ไม่ได้เหรอ
กอดกันให้กำลังใจกัน
ครับ
หายเครียดเลยทุกอย่างก็ทำงานโปร
ครับ
เป็นวิธีที่ดีนะคะ
ครับ
สำหรับเราเราครับมีเครียดบ้างไหมให้กำลังใจกันบ้างไหม
เครียดเราเรามองตาก็รู้ใจแล้ว
เออ ให้กำลังใจกันหน่อยสิอยากได้อยากได้สักหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งอย่าง
อยากได้กำลังใจแบบเขาอ่ะ
โอ้ไม่ต้องเครียดนะ
เอ ออย่างนี้สรุปใครอ้อนใคร
จริงๆชอบเที่ยว
ชอบเป็นคนขี้อ้อน
เออพี่อ้อนเหรอเขาจะอ้อนเราแบบไหน
มาหลายรูปแบบมากแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แล้วแต่อารมณ์ของเรา
แล้วแต่อารมณ์แบบไหนที่เขาอ้อนเราเราชอบที่สุด
ชอบให้เขาทำตัวเป็นเด็ก
อ๋อเหรอเราเราอยากโตกว่าเขาบ้าง
เราอยากคุมเกมบ้าง
เออ
เราเลือกมาคุยเกม
คำถามสุดฮอตเขาบอกว่าสองคนสองคู่นี้สามารถสลับโพได้ไหม
ไม่ได้นะครับเพราะว่า คือเราเกิดมาเพื่อกันและกัน
โอ้โห คำตอบที่สุด
เออ
กล้ามเขาก่อนจะไปสลับ
เอ้าอะไรเกิดขึ้นได้
เฮ้ยเออน่าลองเหมือนกันนะ
เออ น่าลองไหม
ก็ได้เกี่ยว
ได้
เขาจะยอมหรือเปล่า
ภูมิภูมิกี้ได้ไหม เอ้าอันนี้ไม่ได้อันนี้ลองได้ไหม
ถ้าเขาได้เราก็ไม่ติด
เออเราเราจังหวะอยู่
ได้หมดแหละได้หมดได้หมดแหละได้หมดแหละ
ได้ไงคะวินฟินได้ไหมคะ
ก็ก็ได้ครับตัวเท่าๆกันเลยครับ
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
น้องฟินโอเคไหม
โอเคครับโอเคถ้าเขาโอเค
แล้วแต่แม่แม่จะปีนกัน
แล้วแต่แม่ๆเลยครับ
เออพูดถึงซีรีส์ภาพรวมหน่อยสิ หลังจากที่ไปออกไปแล้วมันก็จะมีความ เอ็น ซี ที่เยอะมาก เขาก็จะมีความดราม่าหน่อยแหละเรื่องของ เอ็น ซี มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเราอยากจะชี้แจงยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เราบอกครับว่าทุกสิ่งที่ตัวละครทำมันมีความหมายมากกว่า เอ็น ซี อะ
อืม
เพราะทำไมมันเหมือนเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งที่เราพูดถึงเรื่อง เอ็น ซี อะเพราะคนสองคนถ้าแบบ คือเราจะได้เห็นว่าคนสองคนมีความรักต่อกันในการทำสิ่งสิ่งนั้นซึ่งมันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วเราแค่คิดแค่ให้ดูมากขึ้นแล้วอย่างที่บอกว่าเวลาเราดูจบเนี่ยครับเราก็จะมีบทเรียนใน อี พี นั้นๆว่าสิ่งสิ่งนี้คืออะไรเขาทำกันทำไม ก็
แต่ว่าดราม่ามันทำให้เราบั่นทอนไหมในฐานะนักแสดงหรือว่า
คือ
ทีมงาน
ไม่นะครับคือรู้สึกว่าเข้าใจว่าทำไมคืออย่างที่บอกว่าคนเรามันมุมมองมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลือกเขาเรียกว่าเลือกใช้ดีกว่าเอาอันไหนดีก็เอามาเป็นพลังงานของเราอันไหนไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านอย่างเงี้ยครับ
คดีนี้เข้าอ่านคอมเมนต์
ครับอ๋อแบบแบบแบบอยากจะเสริมนิดนึงแบบว่าเหมือนกับว่าจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยครับมันอาจจะดูว่ามีฉาก
เสริมได้ครับเสริมได้
เอ็น ซี เยอะแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่มีรักโลภโกรธหลงเราเลือกที่จะรักได้ทุกคนทำเพื่อมีความสุขอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราเพียงแค่จะแสดงออกในในมุมที่ว่าสุดท้ายแล้วความรักหรือว่าความสุขเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่อะไรก็ตามแต่แต่มันเป็นสิ่งที่เราเลือกกันเองแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนที่มองมองในเรื่องนี้ไม่ว่าจะมอง เอ็น ซี หรืออะไรแต่พวกนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่บางครั้งเราอาจจะถูก มาตรฐานทางสังคมหรือว่าฐานบรรทัดฐานทางสังคมกีดกั้นเราเอาไว้ครับ
อืม
ณวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้หรืออะไรได้อะไรเงี้ยพอมันไม่มีตรงนั้นแล้วเราจะเจอความสุขที่เราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยครับ
มองว่าซีรีส์ไม่ใช่ตัวชี้นำแต่ว่าซีรีส์เป็นบทเรียนให้กับชีวิต
ครับใช่ครับ
ใช่ให้เราได้เรียนรู้ตัวเองมากกว่าให้เห็นภาพตัวเอง
ใครในนี้ชอบอ่านคอมเมนต์ชอบอ่านกระแสแฟนๆบ้าง
อ่านคอมเมนต์เลยครับ
คอมเมนต์
ส่องหมดเลย
ชื่นใจไงบ้างคะ
ผมก็ชื่นใจที่แบบทุกคน ได้อะไรมากกว่า เอ็น ซี อย่างเงี้ยครับคือเราแบบอุ๊ยคนเขามองมุมมองนี้ด้วยซึ่งเราเป็นสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าอยากให้ทุกคนมองมุมมองนี้
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ สามารถรับชมได้ที่ไหนบ้างแล้วก็กี่โมงฝากได้เต็มที่เลยค่ะ
ก็สามารถดูซีรีส์ของพวกเรานะครับแบบเวอร์ชัน uncut เลยสั้นๆนะครับบนแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะครับทุกวันอังคารสองทุ่มครับ
แล้วก็สามารถดู rerun ได้ที่ช่องเก้านะครับกดสามสิบนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มครับ
ครับแล้วก็ไปเจอกับพวกเราสี่คนด้วย
ครับ
ได้ถ้างั้นฝากเลยค่ะคนละสามพยางค์ว่าทำไมถึงต้องดูเรื่องนี้ ต้องถามแบบไวเริ่มที่ใครดีคะ
เอาพี่กินก็ได้
พี่กีดีกว่า
พยางค์
แซ่บนัว ร่อย
อ่าแซ่บนัว
เออร่อยร่อย
ร้อย
ถ้าคนใต้นะคะ
ร่อย ร้ายครับ
ใต้
ร้าย
ทานสดได้ครับ
ทานสดได้ อ่าโอเค
ดูแล้วรักครับ
ดูแล้วรักรักใครคะ
รักพวกเราทั้งสี่คนเลยครับ
อ่าโอเค
ก็ของผมเป็น ลุ้นไปตามครับ
ลุ้นไปตาม ลุ้นตามชีวิตของทั้งสี่คนเลย โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
รู้สึกนะคะ